แซ่บหลาย
ใช่
ที่มนจะพกกาแต่อันนี้คือเป็น ซุปตับครับเห็นปะ
อุ้ยอยากชิมไหมเนี่ย
อืม อร่อย
ชิมด้วยดีคำหนึ่ง
อืม นั่งเลย
ขอชิมคำหนึ่ง
อืม
อือหือ
แซ่บปะ
ไม่ได้ออกตังค์ด้วยแต่กินด้วย
อร่อยป่ะเอาไม่เป็นไรกินเลยเลยกินเลยนั่งนั่งพวกมันแหละ
อร่อย อืมพอละขอบคุณมาก
อืม เอา
น้อยแมวเตียง
อืม
อืม
อ๋อขอบคุณมาก
มากินได้เลยนะ
กินเนื้อบูที่เลย
เราซื้อเองมากินเลย
กินเนื้อบูที่เลย
กินเลยขอบคุณมาก
อืม อืมคือเจ็บก็ร้อง เออเอาไม่เอาก็เลยอ่ะ เราอยากกินนันสุกเลยลองลองสุกดูนะครับ
อร่อย
เจียวร้อนครับเจียวร้อน อืม ชอบครับ
กินเนื้อกินพริกก็เหรอ เนื้อบูที่เบอร์เหรอ
มาก
มาเยี่ยมมาจะได้ออกตังค์ช่วย กินรถ
อืม นะครับข้าวที่นา
กินนอ
ข้าวที่นาแล้วก็
สั่งกินนอ
จะมีเนื้อติดมันครับ
กิน
นี่ครับน้ำเจียวเจียวขี้เพี้ย
เออ
อืม
อย่างนี้เนี่ยไม่ได้กินไหนกินเตียงไร
ก็ยัง
โอ้ผักไม่สวยเนี่ยผักไม่สวยเลย
หอมดอกผักกระแยงยามผ้าเลี้ยงคำลงมา แอบแอบเขตนาห้องตรงนี้
ได้กินกับน้ำพริกเลยเนี่ย กินนี่น้ำพริกมั้ย ดังนี้เราบอกเฮ็ด กินน้ำพริกอะไรหลาย
เดี๋ยวสิ มานั่งอีก
ต้องอร่อย ใหญ่
นะครับ นั่นคือผักอย่างไม่รู้ ผักอันอ่อนที่บ้านมึงเขาเรียกว่าผักอันอ่อนนะครับ
หมักอะไรเนี่ย
ว่าง ชอบอยู่ชอบอยู่ ทีนี้ตับนะครับตับ ตับแล้วก็คือคันเทเนีย อืม อืม เราเพิ่งเปิดได้เปิดเราเพิ่งเปิดก็ตอนเขาหลัวเอาเสียงเขานะเขาเห็นหมดเลย
ทำไมเรากินเป็นตะแสบ
เอาละเอาละ
ของได้เพิ่นอัดที่เขาอัดคลิปเสียงอะไรเขาต้องกินคนเดียวเขาต้องโฟกัสเสียงเขาได้เนี่ยเนี่ย
เอามาเป็นเขาเขา
หนูก็อย่างเงี้ย
เขากินเตียงไรเลยให้แหละเขาหมักเตียงไร
อืม ตับห้าหมักแดวอ่าซอยจุหมักแดวนะครับ เออ ชึบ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  กินคนเดียวไม่เป็นไรครับมือในกระจุกมือไม่ต้องคูดเลย
โอ้ โอ้โห
อืม
โอ้
ส่งแถวนะ
รักทูนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับ อืม กินอะไรอ่ะ
กาแฟเอาไหม
นั่ง
อืมอ้าวแล้วไม่นอนเหรอ
ไม่นอน
ไม่จะออกกินแล้วพี่มามากินข้าวนี่
อ๋อ
เอาเลยหน่อยเอาเลย
เอาดิ
ก็กินด้วยกันนี่มาเลยเอาเราเป็นของมวลกินได้เลยไม่เป็นไรมวลโดย
เลยก็
มวนด้วย
อืม
อะไรนะ
มวนด้วย
คืออะไรอ๋อมนรวย
กินได้เลยกินได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจไม่ต้อง
สาธุขอให้รวยจริงๆเด้อ
อืม
ขอให้รวยจริงๆสมพรปากเด้อ
ใช่นะครับ
เออ
อืม
อืม
เออแข็งเนาะ มันดิ้นอ่ะ
มันไม่ไกลในตลาดอ่ะ มีแค่ร้านเดียว ตัวสองร้อยสี่สิบบาท
น่าน่าเกลียดตัวให้ก็ไม่นะ
นอนบ่หลับเลยพี่ยอม
ฮะ
นอนนอนนอนท้องแข็งเฮ็ดจังไดก็บ่หลับ
น้ำบ่น้อย
กินนะกินเนื้อดิบอ่ะเดี๋ยวไทย
เออ
อันนี้ไอ้ผลไม้เขาเย็นเด้อกินเด้อ
นี่ก็มี
รู้ว่าแซ่บเผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็
เดี๋ยวเขาไป
โอ้ยแซ่บ
แซ่บครับ
กินผลไม้ก็บ่แซ่บ
เลย โอ้ย
เนื้อเลียบแล้วก็ตับนะครับตับหวานหวานตับงูน้อยครับนี่ใช่ปะ ป๊าดพี่น้องดู ข้าวมันใหญ่เลย
โอ
อื้
ยเจ้าเจ้า
ม
โอ้
กินไปเป็นหยัง
โอ้กินได้เต้เนาะเจ้าเจ้าโอ้อ้ำ
ชอบครับ
เราไปสู่งานต่อจากห้องนี้
แซ่บกระดกกระแดะฮะ
ดู นั่นก็กินน้ำพุดพุด
ห่อทองไว้แน่นะ จะไปกินกาแฟ
เตกินว่า ดิบเตหม้อโอ้ย น้ำพริกลูกโอ้ยกินตั้งหวานเนาะว่าแต่
เอาเนี่ย
ถึงใจว่ากินเนื้อดิบหวานในเต่งเนาะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องจีไม่พูด
ขายบ่แพงนี่นั่น
บ่
ยิบหลัดนะยิบหลัดยิบหลัดเดี๋ยวฉันจะไปพูด นะครับตอนใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โห นะครับ อือหือ ใครมักหลายตับหวานนะ
อ่า
มันลืมเราเลย
ว่าถึกน้องดึกจุกเจอกันลุย
เผ็ด
ร้านนั้นเขาบอกเปิด
ร้านอิหยัง
ร้านขายเสื้อผ้า
ฝนมันตก ไปไกลบ่
พูดแล้วเฮ้ยอันเจ้าเคยไปบ่น้องมนต์น่ะแม่
อืม
ยังไม่เคยไปบ่
บ่ออกบ่เคยไป
ไปพาไปขี่แม่มอเตอร์ไซค์เจ้าไป
บ่ ไปกันสองคนน่ะนะ
ก็ไปแล้วเหรอ
สมกับยาไปตลอด แล้ว
พาขี่มอเตอร์ไซค์ไป เขาสิปิดร้านแล้ว
อืม แซ่บคักแซ่บเน่ด้วยครับพี่น้องเอ้ย
คุณยังบ่เขามาเลย มันเนาะ
ฮะ
คุณยังบ่เขามาเลย
จังว่าเด้อ
ลืมใส่ ลืมใส่ไม้อันนี้
บ่เห็นน้องทอขวัญว่าจั่งใดเลย
แต่มันเป็น
มื้อเช้าออกก่อนเวลาเพิ่นให้ออกก่อนเพราะว่าน้องนอนหลับบ่ต้องรอถึงเก้าโมงเพราะว่าแปดโมงเราให้ออกมา บ้านมันมืดอีหลีอยู่
อืม
เขารวย เขารวยปะ
ถามว่ารวยบ่เขาก็เข้าโตเขาอยู่ เขาก็บ่รวยมากของเราเนาะ ไปฮอดเอิ้นเราขึ้นเตียงนอนเนาะ
รวยดี
นะครับครับโอ้เลยนะครับโอ้โอ้เลยนะครับเนี่ย
ลูกเรานอนอยู่ตรงกลาง
เห็นป่ะ
ตัวตัวเราเองก็นอนอีกข้างหนึ่งเราก็นอนอีกนอนข้างหนึ่ง ตัวเราไปนอนอีกห้องหนึ่ง
ว้า ว้าพี่น้องดูครับโอ้เลย อือหือ
เอาเขาไปใส่มา เขานอน
อยู่ในห้อง เพิ่นชื่อไอ้บิวกับเพิ่นชื่อปัน
เขาคนสวยบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นให้ย้ายไปอยู่ห้องนั้น
บ่
แล้วเพิ่นก็เลยไลน์บอกในไลน์กลุ่มว่า เวลากินของแบบ
อือหือ
ออกมากินก่อนเด้ออย่ามานั่งแช่กันอยู่ เพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาสิบ่สบายใจนำ
เนี่ยอากาศแบบนี้นะ
อืม
ก็นั่ง
แซ่บครับ
ก็นั่งไปแล้วล่ะน้องเขา
เนื้อ
น้องเขามาแล้ว
เนื้อเนื้อเนี่ยเนื้อติดมันจะอร่อยกว่านะ
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเป็น เขาเจ้า
ถ้าไม่ติดมัน
ผู้ใด
เขาเจ้า
ไม่ต้องกิน
บอกผู้ใด
มานั่งรวมเอง
ไม่แซ่บ
บอกเจ้า
ฮะ
ผู้ใดบอก
อืม
ไลน์เพิ่นไลน์เขาในกลุ่มเนาะก็เลยฮู้
อืม
ตอนมานั่งน่ะบ่ฮู้นะว่าพากันเป็น แต่พออันนี้แล้วจั่งค่อยไลน์เขากลุ่มว่า ย้ายไปอยู่ห้องจั่งซั้น
นะครับ คำสุดท้ายนะครับตอนนี้อิ่มแล้ว
เขาเขายังบ่เลิกงานดอกกันหมู่ ยังไม่เลิกอ่ะ
ตอนใหญ่ๆเห็นบ่
เฮ็ดน้องเขาขวัญมาแล้วเดะล่ะ
มาหมดแล้ว
แต่ว่าผู้รับบ่ฮู้ แต่ว่าน้องพากลับแล้ว
นะ
พากลับแล้ว
บอก ก็กินไปจะแพง
คนบ่ค่อยอยาก
อืม
คนกระตกกับพากันไป
บังคับเราไปแล้ว
อืม เผ็ด
มืออื่นออม
อืม
กินอยู่อยากแบบเพื่อนที่บอกว่า
คนรักเลย
แต่เอาจริงๆเหมือนตารักไม่ได้
เดี๋ยวมันค่อยเอาไปเอามันค่อย
กินซอยจุค่ะ
มาจ้ามามาควันมาควัน
เออครับพี่น้องมนลาพี่น้องก่อนนะครับสำหรับคลิป
มามามา
สำหรับคลิปซอยจุ๊นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบมนนะครับถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามกินเด็ดขาดนะครับนี่นั่นคือเป็นความชอบส่วนตัวของมนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมทั้งใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของมนด้วยขอบคุณครับ
โอ้ยกินไม่เป็น